สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมกับผมโด่ง Indian พระราม2นะฮะ วันนี้ผมจะพามาให้รู้จักกับเครื่องยนต์ของ Indian นะฮะว่าเครื่องยนต์ของ Indian มีเครื่องยนต์อะไรบ้างสเปคเป็นยังไงบ้างนะฮะเริ่มจากเครื่องยนต์แรกก่อนเลยนะฮะเป็นเครื่องยนต์ V-Twin นะฮะเครื่องยนต์ V-Twin จะเป็นเครื่องยนต์ที่ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับปริมาณ CC จะอยู่ที่ 1,133 cc หรือ 69 cubic inch นะฮะเครื่องยนต์ V-Twin จะมีแรงม้าอยู่ที่ 100 แรงม้า จะมีแรงบิดอยู่ที่ 97 นิวตันเมตร97 นิวตันเมตรนะฮะ จะเป็นเกียร์ 6 สปีดนะฮะ เครื่องยนต์ V-Twin จะเป็นเครื่องยนต์ที่อยู่ในรถ ตระกูลสเกลนะฮะสเกลมีรุ่นอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยมาคุยกันคลิปหน้าแต่คลิปนี้ขอบอกจะเป็นเครื่องยนต์คร่าวๆก่อนนะฮะ รุ่นต่อไปสำหรับเครื่องยนต์ต่อไปนะฮะจะเป็นเครื่องยนต์ Thunderstroke 116 นะฮะ เครื่องยนต์ Thunderstroke จะเป็นเครื่องยนต์ที่ระบายความร้อนด้วยอากาศหรือว่า Air Cool นะฮะเครื่องยนต์ Thunderstroke จะมีปริมาณ CC อยู่ที่ 1,890 cc หรือ 116 cubic inch นะฮะ จะมีแรงบิดอยู่ที่ 162 นิวตันเมตร เครื่องยนต์ Thunderstroke จะเป็นเครื่องยนต์ที่มี 6 เกียร์นะฮะหลักๆเครื่องยนต์ Thunderstroke จะใช้อยู่กับรถรุ่น Chief Chieftain แล้วก็ Springfield แล้วก็ Roadmaster นะฮะ คร่าวๆเครื่องยนต์ Thunderstroke ก็จะประมาณนี้นะฮะ สำหรับเครื่องยนต์รุ่นต่อไปนะครับจะเป็นเครื่องยนต์ Power Plus นะครับเครื่องยนต์ Power Plus จะเป็นเครื่องยนต์ที่มีปริมาณ CC อยู่ที่ 1,768 cc หรือ 108 cubic inch นะฮะเครื่องยนต์ Power Plus จะเป็นเครื่องยนต์ที่ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับจะมีแรงม้าอยู่ที่ 122 แรงม้าจะมีแรงบิดอยู่ที่176 นิวตันเมตรนะครับผม จะเป็นเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับผมส่วนคันนี้จะเป็นเกียร์ 6 สปีดนะฮะ เครื่องยนต์ Power Plus จะอยู่ในรถรุ่นอะไรจะอยู่ในรถรุ่น Challenger คันนี้เลยครับผมคันเดียวเลยจะเป็นรุ่นนี้รุ่นเดียวเลยนะฮะ ครับผมคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับโดยสรุปนะครับ Indian จะมีเครื่องยนต์ทั้งหมด 3 ตัวนะฮะจะมีเป็น V-Twin Thunderstroke แล้วก็ Power Plus นะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเจาะลึกแต่ละรุ่นของ Indian ว่ามีรุ่นอะไรรุ่นย่อยยังไงบ้างนะครับผมถ้าใครสนใจ Indian นะคะสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ